ไส้อั่ว
ไม่
ของหนูน้ำฝน
ได้ ไส้อั่วหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะสมุนก็คือมีสมุนไพรค่ะ12ชนิด
สรรพคุณอะไรบ้าง
แม่เนรมิตมาน่ากินเลยเว้ยไอ้โอ๊ค
ไส้อั่วเพนนาของเรา
ผมชอบอยู่แล้วฮะ หนูอร่อย
หรือเปล่า จริงเหรอคะ
อร่อย
ชิมหน่อย
ไอ้ช้างเนี่ยทำท่ากินโชว์แต่กูเนี่ยกินจริง
ไง
โคตรอร่อย
โอ้โห
โอ้
ตอนนี้อร่อยจริงฮะท่านทานไม่
ขอบคุณ
อร่อยจริง
จะหมดถาดแล้วฮะจะหมด
หรือในสื่อ
อีหนู เองรวยแน่ไส้อั่วเนี่ยมันอร่อย และแพ็กเกจมันดี มันไม่บูดไม่เน่าไงมันส่งใส่น้ำแข็งด้วย
เหนือค่ะ
โอ๊
ครับ
ผมไปทำงานเนี่ยมันก็ไส้อั่วแล้วก็ข้าวเหนียว
ค่ะ
ผมกินไปด้วยอร่อยจริง
ข้าวสี่
มึงเล่ากันแล้วกันว่ากูจะกิน
ไส้อั่วเพนนาเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อในเพจที่ขึ้นหน้าจอนี้ หรือโทรติดต่อทางเบอร์โทรนี้นะครับ แล้วก็ add ไลน์ได้ตามนี้เลยมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ขอบพระคุณ FC รายการโอ๊คทุกท่านที่อุดหนุนนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมโอ๊ค วีไอพี เปิดอีกรายการหนึ่งนะครับชื่อรายการว่าฉาวโฉด VIP เป็นรายการซิทคอมตลก comedy แล้วก็มีถามตอบปัญหาชีวิตถามตอบปัญหาหัวใจปัญหาเรื่องบนเตียงแล้วก็แรงบันดาลใจ mindset ต่างๆฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับรายการฉาวโฉด VIP โดยมีผมและน้องน้ำฝนเป็นผู้ดำเนินรายการเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามจากลิงก์ที่ใต้คลิปและก็ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ FC ที่ให้ของขวัญ ครับ เหรียญ25พุทธศตวรรษยังมีอยู่ครับยังพอมีอยู่ครับรุ่นนี้แท้แน่นอน 100% นะครับ พิธีพุทธาภิเษกเมื่อปี 2500 นะครับ ส่วน ใครที่บอก พระไม่ได้ช่วยอะไรเนี่ย โดยส่วนตัวผมว่าช่วยครับ ส่วนตัวผมนะครับผมช่วย ผมว่าช่วย คือ คนที่ไม่เคยไปรบทัพจับศึกไม่เคยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเนี่ย ไม่รู้ละครับว่า มีพระเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ มีชายผ้าถุงแม่ มีรูปพ่อรูปแม่ไว้เนี่ย มันเกิดขวัญและกำลังใจ ว่าเรารู้สึกปลอดภัย ไอ้คำว่าขวัญและกำลังใจเนี่ยมันไม่ต้องมีปาฏิหาริย์อะไรแล้วครับ ไม่ต้องมีปาฏิหาริย์แล้วครับไอ้คนนั่งอยู่กับบ้านเนี่ยมันก็บอกไปห้อยทำไมว่าให้หนักคอ โอ้โหเขาห้อยพระพุทธรูปเครื่องรางของขลังเนี่ยเขาห้อยมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวร นะครับ จนกระทั่งปัจจุบัน นะฮะ ผมเองใช้25พุทธศตวรรษเนี่ย เพื่อให้นึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาผมนั่งเจริญภาวนาผมก็เอามาแล้วก็ลูบแทนลูกประคำ นับ เอามือสัมผัสนับ นับนะฮะ ผมไม่เคยใช้ เสื้อเกราะ อึดอัดครับ แต่ว่าพอตอนนี้นี่เราไม่มี ข้าวหลามที่มันทันสมัยที่จะไปสู้กับคนร้ายเนี่ย ก็ต้องอาศัยโดดไวเอาหลบไวเอานะครับต้องอ่านเกมให้ขาดนะครับ คนที่ไม่เคยไปรบทัพจับศึกหรือไม่เคยไปปะทะคนร้ายไม่ได้ไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไม่รู้แล้วครับ ผมใช้องค์เดียว แล้วก็มีดหมอ แต่คนที่เขา นั่นๆหน่อยนะ จิตใจไม่อุ่นใจอ่ะเขาจะใช้20-30องค์เลยนะครับอัญเชิญทุกหลวงพ่อมาเลยของบางทีสร้อย2เส้น3เส้นนะครับ แต่ผมที่ใช้25พุทธศตวรรษเนี่ยเพราะว่า108เกจิอาจารย์สมัยปี 2500 เนี่ย ร่วมพิธีพุทธาภิเษกหมด ผมใช้องค์เดียวเท่าว่าผมคล้อง108องค์แล้วนะครับ108องค์แล้วนะฮะ อ๋อนั่นเป็นมุมมองของคนตื่นธรรมครับมา ไม่ใช่มีพุทธคุณแล้วครับแต่มันทำให้เกิดขวัญและกำลังใจ เขาไม่เคยไปรบทัพจับศึกไม่เคยไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไม่ได้ไปยิงต่อสู้กับคนร้ายหรือรบกับผู้ก่อการร้ายมา เอาแค่ว่า เข้าไปในป่าลึกๆแล้วนั่งห้างคนเดียวเนี่ย ผมว่าสิ่งแรกที่จะนึกถึงคือพระ สิ่งแรกจะนึกถึงคือพระ นะครับมีพระก็ เวลาท่านนั่งเครื่องบินเนี่ย พอนักบินบอกเครื่องบินรัดเข็มขัดอยู่กับที่อย่าลุกไปไหนนะครับเครื่องบินตกหลุมอากาศวูบตึ้งมาเนี่ยโดดคว้าพระเลยครับ โอ้ยหลวงพ่อช่วยลูกด้วยหลวงพ่อช่วยลูกด้วยมีพุทธคุณไม่พุทธคุณนี่มันไม่ใช่แต่มุมมองของ ไอ้อะไรที่ว่าคนรักธรรมอะไรอะนะ อันนั้นเขาบอกว่าพระ ห้อยพระก็เห็นยังป่วยพระโทษเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ครับ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยัง เจ็บป่วยท่านยังปรินิพพานเลยนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ พุทธคุณ ให้นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องแยกแยะให้ถูกนะต้องแยกแยะให้ถูกนะครับแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ ท่านก็มาสไตล์กับหลวงพ่อ อะไรวะ พระอะไรที่ว่าพูดคือ เขาพูดเนี่ยก็คือพูดตรงอ่ะพูดเอาเรื่องตรงๆไม่ใช่ อะไรวะหลวงพ่อ อะไรที่พูดที่คนไปแม่ชีถวายรถยนต์นะครับ พระสิ้นคิดนะสไตล์พระสิ้นคิดพูดและโดนใจชาวบ้านไงพูดและโดนใจชาวบ้านนะครับ มา มันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนครับ มา เราไม่ว่ากันครับเป็นมุมมองของแต่ละคนครับแต่ว่า ผม เชื่อถือผมยกตัวอย่างท่านนะท่านไปต่างประเทศนะเครื่องบินตกหลุมอากาศปึ้ง โอ้โหกูจะตายเปล่าเนี่ยตายยกลำนะครับ เห็นสวดมนต์กันงึมงำงึมงำงึมงำอันคว้าพระกัน นะครับ <laughs> แล้วก็ไอลองเข้าไป ในป่าครับลองเข้าไปในป่านั่งห้างอ่ะ พอกลางคืนมันเงียบมันหลอนแล้ว นะครับ คว้าพระแล้วนะครับ อันนี้พุทธคุณนะครับนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <laughs> นะฮะ ผมไม่ได้ไปว่าใครครับมันต่างความคิดเห็นกันนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ท่าน มีพระเครื่องมานะครับพระเครื่องท่านก็จำหน่ายพระเครื่อง ให้คนเช่าบูชาพอคนเช่าบูชาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย หลวงพ่อคูณท่านก็เอาเงินไปสร้างวัด สืบทอดพระพุทธศาสนาเอาไปสร้างโรงพยาบาล นะครับคนเอาไปเขาก็ศรัทธา ปรากฏว่า มีคนห้อยหลวงพ่อคูณครับแล้วรถไปเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำครับรถคว่ำครับได้รับบาดเจ็บ และก็ไปต่อว่าหลวงพ่อคูณนะครับว่าหลวงพ่อผมเนี่ยตั้งรูปหลวงพ่อเลยนะครับไว้หน้ารถ แล้วก็ห้อยหลวงพ่อคูณด้วย ผมทำไมขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุคว่ำได้รับบาดเจ็บ ล่ะครับ หลวงพ่อถามว่าเอ็งขับเท่าใด นะครับไอ้นั่นบอกขับ140หลวงพ่อคูณท่านบอกโอ้ย มึงขับ100กูก็โดดหนีแล้วนะครับหลวงพ่อคูณบอกนะครับถ้ามึงขับเกิน100ก็โดดหนีแล้ว ท่านสอนปริศนาธรรมให้ว่าอย่าไปขับเร็วก็มึงขับตั้ง140นะ ท่านกระโดดหนีแล้วหลวงพ่อท่านปลุกเสกว่าถ้ามึงขับไม่เกิน100กูจะอยู่ปกป้องมึงนะ <laughs> นะครับ ผมนี่เมื่อก่อนศรัทธาหลวงพ่ออุตมะนะครับ นั่งหลวงพ่ออุตมะนะครับ ก็นั่งเฮลิคอปเตอร์มาครับจากสังขละบุรีครับคือเฮลิคอปเตอร์ของตชดเนี่ยเขาจะไปส่ง เสบียงที่ฐานตชดครับ หลวงพ่อท่านจะมาเมืองกาญนะครับท่านป่วย ก็จะมารักษาตัวที่โรงพยาบาลพหลนะครับ ผมกับไอ้นเรศเนี่ย ตอนนั้นไอ้นเรศเนี่ยเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิหลวงพ่ออุตมะเลยคือศิษย์เอกนเรศนะครับ พอมาปุ๊บเนี่ยฮอเกิดขัดข้องครับเฮลิคอปเตอร์เกิดขัดข้องครับ ปั๊บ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 ไอ้ห่าเฮ้ยใบพัดแม่งจะหยุดหมุนหรือเปล่าวะเนี่ยฝนก็ตกนะครับผมก็ใจไม่ดีนะครับคว้าพระเลยนะครับคว้าพระมาเลยนะครับ นึกถึงอ่ะ นะโมนะโมนะโมแต่ผมก็เอ้ยกูไม่ต้องท่องนะโมวะเพราะมากับหลวงพ่อ อุตมะนะครับ ผมก็ยกมือ นมัสการหลวงพ่ออุตมะครับหลวงพ่อช่วยด้วยครับหลวงพ่อท่านก็นิ่งครับท่านก็นิ่งหลวงพ่ออุตมะท่านจะมีประคำนะครับมีลูกประคำด้วยท่านก็นิ่งเลยครับ ฮอก็ลงจอดฉุกเฉินที่ทองผาภูมิกลางทางนะครับ ผมก็โอ้ยกราบขอบคุณหลวงพ่อ ได้บารมีหลวงพ่อช่วย เลยปลอดภัยฮอเฮลิคอปเตอร์ไม่ตกนะครับ หลวงพ่ออุตมะบอก อาตมาก็ใจไม่ดีเหมือนกันนะมา ตายแล้วหลวงพ่อก็ใจไม่ดีหลังจากนั้นก็ไม่ไปแล้วครับเฮลิคอปเตอร์นะครับมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ นั่งรถยนต์ต่อกันนะครับนั่งรถยนต์ต่อกันก็เฮลิคอปเตอร์ตชดนะครับ ไอ้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยมันที่ปัดน้ำฝนมันเสียเนี่ย กระจกเวลาฝนตกหนักอ่ะมันมีที่ปัดน้ำฝนเนี่ยตึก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 ข้างหน้าอย่างเงี้ย แม่งไม่มีครับยางเสีย ยางเสียครับ ยางที่ปัดน้ำฝนมันเสีย มันให้เอาแนบก็ไม่ได้ถ้าแนบเดี๋ยวเหล็กมันจะคูดกระจกมันก็กางโด่ไปข้างหน้าดอกแรกดอกแรกดอกแรกเหมือนคนขาด้วนอย่างเงี้ย ผมก็บอกนักบินที่หนึ่งนักบินที่สองว่าเอ้า แล้วมันมองไม่เห็นทางเลยเนี่ยมันจะอันตรายเนี่ย ให้ผมไปเอามือเอื้อมไปลูบให้ไหมที่เฮลิคอปเตอร์นะ <laughs> พอลงมาถึงที่จอดที่ มันอยู่ใกล้โรงจอดเครื่องบินไอ้เฮลิคอปเตอร์อยู่ใกล้กับตำรวจภูธรกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีผมบอกเฮ้ย มึงทำไมไม่เปลี่ยนวะนักบินไอ้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยมันบอกไม่ได้ครับต้องของยี่ห้อเบลต้องรอสั่งประเทศอะไรไม่มาผมบอกมานี่มานี่เดี๋ยวกูดัดแปลงให้ เอาของโตโยต้านี่แหละเอาที่ปัดน้ำฝนของโตโยต้าเนี่ย ผมก็ดึงยางครับใช้ดึงยางดัดแปลงเอานะครับ แล้วมึงเอาเข้าไปก็พอใช้ได้ครับมันก็พอใช้ได้ มันไม่ดัดแปลงเลยครับ คือเขาจะไปเปลี่ยนอะไหล่ไม่ได้นะ อะไหล่ต้องเป็นของสเปคนั้นเลยเดี๋ยวถ้าเครื่องบินตกมันเป็นเรื่องนะครับเขาไปตรวจสอบ แต่ยางเนี่ยไอ้ห่าใครตรวจสอบไม่ได้หรอวะไอ้ยาง ปัดน้ำฝนเครื่องบินข้างหน้ามีสองอันแต๊ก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 เงี้ย มันเสื่อมหมดสภาพนะ ก็ดึงแม่นออกไปแล้วเอายางของรถยนต์ใส่แทนไปมันบอกไม่ได้นะครับเปลี่ยนไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่เป็นอะไหล่ของทองบริษัทเบลบอกมึงไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าเครื่องบินหล่น เขาถึงจะมาตรวจสอบไฟมันก็ไหม้หมดแล้วตัวเราก็ไหม้หมดแล้วยางมันก็ไม่เหลือหรอก มันเหลือไอ้แกนให้ตรวจสอบก็เป็นแกนของบริษัทนะมันก็ว่าเอาครับครับครับใช้ได้ ผมดัดแปลงเงี้ยครับ ไอ้ที่ปั่นน้ำฝนผมเหมือนกันรถยนต์ผมเนี่ย พอ2 ปีมันหมดอายุ ผมก็จะไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ ไอ้ศูนย์ของ เล็กซัสเนี่ย มันคิดต้องเปลี่ยนทั้งอัน 4,700 บาท 4,700 บาท สองอัน 4,700 4,800 เลย ผมขับรถไปที่กาญจนบุรีเนี่ย มันมีไอ้รถสองแถวเปิดไฟกับปิ๊บปิ๊บปิ๊บ มันเปลี่ยนยางเนี่ยผมบอกเปลี่ยนให้ผมได้ไหมเนี่ยมันบอกได้ครับอ้าว ผมก็ดึงถอดยาง ไอ้ที่ปัดน้ำฝนของรถเล็กซัสฮะ ถอดออกมาแล้วให้มันใส่3 อันข้างหน้า2 อันข้างหลังอันหนึ่ง220 บาท นี่ใช้มาได้อีก2 ปีแล้วเนี่ย นะฮะ มันต้องดัดแปลงนะฮะมาเนี่ยดัดแปลงเอานะครับ ผมไม่ค่อยไว้ใจฮะไอ เฮลิคอปเตอร์เนี่ย มีครั้งหนึ่งนะครับ ไปรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนสุดาพระองค์ท่านเสด็จโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่ เลยสังขบุรีไปนะครับ เรา ไปรับเสด็จกันนะครับก็มีผมกับท่านผู้บัญชาการ ผู้บัญชาการ กองพลทหารราบที่9พลตรีตะวันเรืองศรีเนี่ย เป็น ท่านตะวันท่านเป็นนักรบนะ ตอนนี้พอฮอของพระองค์ท่านเสด็จไปแล้วเนี่ยพวกเราก็เคลียร์ความเรียบร้อยก่อนนะครับไม่ได้ฮอขบวนเสด็จไปเรียบร้อยเนี่ย เราถึงจะยกตัวตามปรากฏว่าฝนมันเริ่มลงหนักเลยครับ ฝนมันเริ่มลงหนักเลย ท่านตะวันนี่ท่าน ก็บอกนักบินว่าเอ้ยเดินทาง เราบอกโอ้โหพี่ฝนลงหนักอย่างนี้ผมไม่เอานะ หมอดูทายผมว่า ไอ้ห่าถ้าพื้น เท้าติดพื้นนี่ผมไม่ตายโหงอะ ถ้าขึ้นฮอเนี่ยเดี๋ยวตายนะครับแล้วฝนลงหนักเลย และเครื่องบินเนี่ยไอเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันก็แปลกมันไม่ได้บินเหนือยอดเขานะคุณ ถ้ามันยกตัวสูงเหนือยอดเขาแล้วตับแม่นบินหว่างเขาครับชอบบินหว่างเขานะฮะนักบินมันชำนาญนะ ผมก็เลยบอกว่า อย่าเพิ่งไปเลยพี่ท่านก็ให้เครื่องบินยกครับไอ้นักบินมันนักบินทหารเครื่องบินทหารผมอาศัยเข้าไปอ่ะถ้าเป็นเครื่องบินตชดผมก็บังคับได้ว่า คุณอย่าเพิ่งไปนะบอกกับนักบินได้ มันฟังผู้บัญชาการพลเก้าครับมันยกฮอไปเลยบอกตะวันถ้าอย่างนั้นเองกับพี่โกรธกันเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยกลับ เขาก็เกรงใจผมครับท่านตะวันก็พาเครื่องบินวนแล้วก็ไป drop ลงอีกทีนะครับแล้วผมก็ หาต้มมาม่ากินอะไรกินนะครับรอให้ฝนหยุดก่อนแล้วค่อยบินนะครับมา ผมไม่ค่อยเอาแล้วครับ พื้นดินไอ้ตีนไม่ติดพื้นเนี่ยกลัวนะฮะ และฮอดีมากครับฮอทหารเนี่ยเข้มแข็งครับฮอทหารเข้มแข็งฮอตำรวจเนี่ยมันมีลำเดียว ไอ้ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีฮอลำเดียว เวลาจอดเรียบร้อยมันก็เอาล้อมาประกอบตรงฐานสกีแล้วมันดันเข้าเก็บในโรงอย่างดีเลยนะ มันดันเข้าเก็บในโรงสังกะสีอย่างดีเลย แต่ฮอทหารนี่ตากแดดครับ เข้มแข็งครับตากแดดเขามีฮอหลายลำไง คงเข็นกันไม่ไหวหรือว่าอย่างไงไม่รู้หรือเขาพร้อมรบก็ไม่รู้ว่าตากแดดนะครับ และที่ผมไปกับท่านตะวันเนี่ย ที่ผมบอกว่าให้ฮอบินกลับเนี่ยนะ ทำไมผมบอกอย่างนั้นรู้ไหม เดี๋ยวนะฮะมัน พอฝนตกเนี่ย มันหลังคารั่วครับ นั่งเนี่ยเรานั่งนักบินที่หนึ่งที่สองนั่งอย่างนี้นะครับผมก็นั่งแล้วท่านตะวันนั่ง ฝนรั่วจากข้างบนมาครับเนี่ยฝนรั่วมาบอกเฮ้ย ท่านตะวันหลังคารั่วเว้ยฮะหลังคารั่วเปียกหมดเลย นะฮะ ผมก็นึกไอ้เหี้ยขนาดหลังคามึงยังปล่อยให้รั่วเลยแล้วไอ้ชิ้นส่วนอื่นมันจะไม่เป็นอะไรหรือวะเนี่ย <laughs> ผมก็ เอากลับดีกว่านะครับ ท่านตะวันบอกว่าพี่ฮอเบลรุ่นเนี้ยแม่งใช้ตั้งแต่สงครามเวียดนาม สู้ดินสู้ฝนสู้พายุนะครับ มาท่านจะมีความมั่นใจกับเฮลิคอปเตอร์มาก ตอนนั้นยังไม่มีแบล็คฮอคประจำการนะครับตอนมีแบล็คฮอคยิ่ง มีพลังแรงยิ่งกว่านั้นอีกครับ ไอ้ฮอตชดแม่งที่ปัดน้ำฝนเนี่ยแบบคนแขนด้วนนะดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กปัดไม่ได้บอกมึงทำไมไม่เอามาอย่างนี้มันบอกเดี๋ยว ลูกยางมันเสียเดี๋ยวมันขูดกระจกเป็นรอย <laughs> นะครับ ของทหารหลังคารั่วครับหอหลังคารั่วนะ ไม่รู้มันรั่วมาจากไอ้พลาสติกที่มันมุงหลังนักบินที่สำหรับมองบนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มา แบ็คฮอค ไม่ครับแบ็คฮอคผมไม่เอาแล้วครับ คือตอนสมัยที่เครื่องบินตกที่ป่าแก่งกระจานนะครับท่านตะวันเป็นผบ.พลเก้าและเครื่องบินลำแรกตกแล้วมีทหารตายด้วยเจ้าหน้าที่ตายด้วยท่านก็จะไปรับศพ ผมก็ไปตอนนั้นผมเป็นรองผู้จัดการภาค 7นะครับ ผมบอกพี่ตะวันให้ผมไปกู้ศพไหม ผมจะเอาพวกมูลนิธิเนี่ยกำลังคึกเลย ปอเต็กตึงร่วมกตัญญูเพชรบุรี ราชบุรีร่วมใจเด็กหนุ่มๆทั้งนั้นเลยให้มันเดินกันนะครับผมเคยเดินไปตรงต้นน้ำเพชรตรงนี้สมัยตามเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนสุดาเสด็จต้นน้ำเพชรนะฮะ ผมเคยเดินตรงนี้อยู่แล้วเดี๋ยวผมเอากำลังไปกู้ศพเอง นะครับ ท่านตะวันบอกพี่แบ็คฮอคนี่มัน สุดยอดมันไม่กลัวพายุไม่กลัวอะไรนะครับท่านก็ไปแบ็คฮอค และไอ้ป่าไม้ชัยวัฒน์ท่านป่าไม้อีเนี่ย ไอ้นี่ก็ไม่กลัวบ้าละห่ำไอ้ชัยวัฒน์เนี่ยเอาฮอป่าไม้บินขึ้นนะปั๊บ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 ไปนะครับท่านตะวันเอาแบ็คฮอคไปนะครับ ไปหล่นลำที่สองอีกโอ้โหแต่ชัยวัฒน์ไม่เป็นไร ไอ้ฮอป่าไม้มันบินชินไง มันบินชินฮะมา เฮลิคอปเตอร์ทหารนี่เขาจะบินตามยุทธวิธีนะครับ คือ ผมดู จริงๆนะไอ้นักบินเนี่ย ผมไปดูเวลาเขาจะขึ้นขบวนเนี่ย เขาต้องบินปุ๊บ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 ไปนะครับไปกลางลานไปกลางลานก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับต้องหักซ้ายนะครับแล้วก็ปั๊บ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 ตรงไปอย่างนี้นะครับถ้าฮอตำรวจนี่ไม่มีวินัยพยกแล้วกูไปเลยพรึดเลยนะครับยกพรึดไปเลยนะฮะ นักบินตำรวจใจถึงฮะนักบินตำรวจใจถึงครับมา ก็ที่ใจถึงเนี่ยเรา ตอนสมัยเสด็จ สมเด็จพระเทพพระองค์ท่านเสด็จต้นน้ำเพชรไงเราต้องไปส่งเสบียงกันไง คือ นักบินของทหารเนี่ยลงเนี่ยเขาจะมีวินัยฮะเขาจะบินวนดูก่อนครับบินวนครับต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 ับบินวนก่อนว่าพื้นที่ปลอดภัยไหมกว่าจะลงนะครับแต่ตำรวจไปนี่พัดป้าลงปั๊บเลยนะครับลงปั๊บเลยส่งเลยนะครับผมบอกแหมมึงใจถึงเหลือเกิน ไม่กลัวไอ้ดินยุบเลยไอ้ข้างล่างบอกว่าปลอดภัยดินแข็งลงเลยนะครับ ผมไม่ได้ขึ้นฮอไปแล้วครับตอนไปต้นน้ำเพชรผมเดินตามเสด็จไปทาก ข้างแล้วไม่ต่ำกว่า20ตัวทากเกาะขานะครับ ไม่ต่ำกว่า20ตัวสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านก็เสด็จพระราชดำเนินด้วยเท้าไปตามป่านะครับท่านไม่ได้ไปด้วยเฮลิคอปเตอร์นะครับ โอ้พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินเก่งครับแข็งแรงกว่าพวกเรานะครับพวกเรานี่ลมจะแดกเลยครับ แต่พระองค์ท่าน เดินก็ประมาณหลายชั่วโมงนะ เดินก็จำไม่ได้ว่ากี่ชั่วโมงแต่ไม่ต่ำกว่า 4-5 ชั่วโมงครับเดินไปนะฮะ หน้าฝนด้วยครับหน้าฝนด้วย ทากไม่กลัวแล้วครับหมาก็มันแค่กินเลือดเรานะครับมันแค่กินเลือดเรามันไม่ถึงกับทำให้เราได้รับบาดเจ็บหรือ เสียชีวิตได้
ขอแนะนำสเต็กร้านอร่อยทุ่งพญาฟาร์ม พิกัดตลาดแสงอารีมาร์เก็ตลำลูกกาคลอง 5 นะครับ จำหน่ายเนื้อไทยวากิวคุณภาพสูงราคาย่อมเยาทั้งปลีกและส่ง พร้อมทั้งบริการอาหารเครื่องดื่มครบครัน ผมลองมาทานเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ บอกว่ารสชาตินี่สุดจริง ๆ ขอแนะนำ FC รายการ โอ๊ค วีไอพี นะครับว่าท่านต้องลองมาชิมสเต็กร้านนี้ให้ได้สักครั้งในชีวิตนะครับ และถ้าบอกว่ามาจากรายการ โอ๊ค วีไอพี มีส่วนลดเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมแวะไปทานกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ